สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้อาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดลอง อัดวิดีโอสั้นๆแบบนี้ดูนะครับ นี่ครับ วันนี้องค์แรก มาพบกับ พระสังฆจายหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ เป็นเหรียญพระสังฆจายเป็นเหรียญเรียกว่าเหรียญมหาลาภนะครับ ปีหนึ่งแปดกระไหลทอง ตรงนี้ต่อโค้ดสวยๆเลยครับพี่ๆ องค์นี้เอาสี่ร้อยครับ ต่อไปเป็นเหรียญกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆ นี่สภาพใช้มาเยอะหน่อยแต่ว่า โดยรวมยังสวยเลยเห็นไหมครับนี่ครับ คมชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ โดยรวมยังน่ารักน่าห้อยนะครับ ผมเอาสี่ร้อยครับราคาเบาๆ สี่ร้อย องค์นี้เป็น พระร่วงรางปืน ดอยสุเทพนะครับวัดพระธาตุองค์นี้เนื้อทองแดงทองแดง นี่ครับ สภาพใช้มาหน่อยครับ องค์นี้เอาห้าร้อยนะครับหลวงพ่อกวยปลุกเสกนี่ ต่อไป นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด โอ้ย หลวงปู่ทวดเป็นสกนะครับ เป็นพิมพ์กรรมการพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กนะครับ นี่เนื้อว่าน วัดห้วยมงคลนะครับปีสองห้าสี่สี่ พิมพ์กรรมการ กรรมการเล็กนะครับองค์นี้ผมเอาเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้เดินไม่ค่อยเจอแล้วนะครับวัดห้วยมงคลรุ่นสกเนี่ยครับ ต่อไปนี่ครับเป็น พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อแร่นะครับ นี่ เนื้อแร่หมัดไฟสวยๆนะครับองค์นี้หน้าตา นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองส่องสิ จะเห็นไหมเนี่ย พอดีผมเปลี่ยนกล้องใหม่ด้วยนะครับ ไม่น่าจะละ นี่ครับหน้าตาก็พอได้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่น่ารักนะครับ โอ้ย ลืมบอกราคาเลยครับผมเอาแปดร้อยนะครับองค์นี้ นี่ครับพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษ เนื้อดิน ต่อไปก็เป็นนี่ครับเป็นลูกแก้ว หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ แก้วด้านนอกจะเคลือบ จะเคลือบเป็นคล้ายๆสีรุ้งนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ เจ้าของเขาไปทำเลี่ยมเงินเป็นปลาโลมาเกาะแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ หมุนได้นะครับนี่ ทำคลาสสิกมากเลยครับหมุนได้เห็นไหมครับ แล้วก็ไม่หลุดด้วยเป็นเลื่อมเงินนะครับปลาโลมา เอาไว้ห้อยนี่ครับ ห้อยได้ครับนี่นี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับแก้วผมเอาแค่ห้าร้อยครับเบาๆนี่ครับ นี่ครับสะท้อนนะครับผมเอาห้าร้อยครับ ต่อไปก็ เป็นนี่ครับเป็นพระศิวลีแล้วก็เป็นพระประธาน อ่าเอาพระศิวลีก่อนนะครับพระศิวลีปีหนึ่งหกครับ นี่หน้าตาสวยๆเลยครับ พระศิวลีหลวงพ่อแพรเนื้อเกสรนะครับปีหนึ่งหกดูหน้าตานะครับ สวยเลย แล้วก็ องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับออกทั้งวัด แถวแถวบางระจันนะครับผมจำชื่อวัดไม่ได้แล้วแต่ปีหนึ่งห้านะครับนี่ครับ เอาบล็อกปีหนึ่งห้า ของวัดพิกุลทองไปทำนะครับนี่ นี่ครับผมได้มาพร้อมกันนะครับขายคู่ไปเลยนะครับสององค์นี้ผมเอาสี่ร้อยครับ นี่ครับ น่ารักสวยนะเนี่ยองค์นี้สวยนะครับเรียบค่าแป้ง เดิมๆเลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่นี่นี่องค์นี้ผมลงไปในในคลิปสั้นนะครับเป็นหลวงพ่อแพรนางกวักครับนี่ นางกวักสองสี่เก้าเก้ารุ่นแรกนะครับเนื้อสวยๆเลยครับองค์นี้ นี่นะครับเห็นไหมครับดูเนื้อ องค์นี้หลังไม่มียันนะครับเข้าใจว่า เข้าใจว่า กดไม่ติดแล้วก็เอาเนื้อมาแปะปิดไว้นะครับองค์พระ ไม่ ไม่บินไม่หักไม่ไม่อุดไม่ซ่อมนะครับด้านหน้า น่าจะอุดเดิมนะครับเนี่ยองค์นี้ครับ องค์นี้เอาพันสองนะครับนางกวักพ่อแพรรุ่นแรก สองสี่เก้าเก้านะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็ นี่ครับเป็นสมเด็จคะแนนวัดปราสาทนะครับ พิมพ์เล็กองค์นี้นี่นี่พิมพ์สวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นคะแนนวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับปีศูนย์หก นี่ องค์นี้ผมเช่าติดมาพร้อมกันนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยแต่เนื้อก็มีอายุนะครับได้เห็นไหมครับ ไม่ทราบที่นะครับนี่ อันอันนี้ผมไม่ไม่ประกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมผมดู มันไม่น่าจะทางวัดชัยโยแล้วก็ แล้วก็เป็นพิมพ์แบบว่า ไม่ไม่ใช่สร้างเขื่อนไม่ใช่รุ่นหลังๆทั้งนั้นนะครับนั่นนี่ครับเพราะว่าเพราะว่าซุ้มตรงนี้มีหยักแบบนี้นะครับ อาจจะทำเป็นรุ่นสมเด็จโตหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ารุ่นหลังๆมันจะไม่มีพิมพ์นี้นะครับพี่ๆแต่ว่าผมได้มาคู่กันนะผมก็เลยถือถือว่าองค์นี้ผมแถมให้พี่ๆไปนะครับผมเอาองค์นี้สี่ร้อยนะครับนี่ครับ ผมเอาองค์นี้สี่ร้อยผมแถมวัดพิมพ์วัดเกตองค์นี้ไปให้ครับเนื้อจัดๆดีครับ นี่ครับ เอาแค่สี่ร้อยนะครับคู่นี้ ครับวันนี้ผมก็ขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมทดลองทำแบบนี้ดูนะครับขอบคุณพี่ๆมากครับ